สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโต้นะครับผมอยู่กับผมตุลุเรามีเมนูทีเด็ดนะครับมานำเสนอครับผมเมนู Matcha Vanilla Peach นะครับผมอ่ารสชาติแล้วก็วิธีการชงเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้นะครับผมจะใช้นมนะครับฟอลคอนเป็นส่วนผสมในการเอามาผสมกับตัวผงมัทฉะนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไซรัปพีชนะครับแล้วก็เป็นวานิลานะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตวงส่วนผสมดีกว่าครับผม ผมจะใส่มัทฉะนะครับลงไปสองช้อนชานะครับ แบบไม่ต้องพูนมากนะฮะลูกค้า ประมาณนี้ครับ ใส่น้ำร้อนนะครับประมาณสักสามสิบมิลลิลิตรนะครับ กดน้ำร้อนทิ้งไปนิดนึงก่อนนะลูกค้า นะครับหรือเพื่อนๆทุกท่านนะฮะอ่า โอเค พอละลายเสร็จเรียบร้อยก็ใส่พีชไปได้เลยครับพีชจะอยู่ที่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับ อ่านะฮะ สิบห้ามิลลิลิตรก็ไม่ได้เยอะมากนะนะครับเขาเรียกว่ากำลังดี แล้วก็วานิลานะครับ ไปอีกสองปั๊ม สอง ผมจะเสิร์ฟเป็น layer นะครับอ่า เราจะใส่นมนะครับเราจะใช้เป็นนมฟอลคอนนะครับใส่ลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับหรือกรัมก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะลูกค้าเสร็จแล้วใส่น้ำแข็งนะครับผมจะ steam ฟองนะครับใส่ฟองลงไปด้วย นมที่ใช้ก็จะเป็นนมฟอลคอนนะครับแต่ว่าเราต้องแช่ให้เย็นเลยนะฮะเย็นจัดๆนะครับนี่แบบนี้เลย โอเค เราก็ราดมัทฉะลงไปนะครับ นะครับแล้วก็ใส่ฟองลงไปนิดหน่อยนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อืม โรยไหมโรยสักหน่อย ทิปเด็ดตาโต้นะครับผมทิปเด็ดในตาโตก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเทคนิคนะครับวันนี้ก็คืออ่าการละลายตัวมัทฉะนะครับที่ผมบอกว่าให้กดน้ำร้อนทิ้งไปก่อนเนี่ยก็เป็นการดึงน้ำร้อนที่ร้อนจริงๆออกมาใช้นะครับมันจะทำให้ละลายง่ายกดน้ำร้อนทิ้งไปนิดนึงก่อนนะลูกค้าแล้วก็การผสมผสานระหว่างตัวพีชแล้วก็มัทฉะเนี่ยเข้ากันได้ดีเลยมีความหอมหวานลองไปทำดูได้เลยครับผมไม่ต้องใช้เครื่องชงแค่คุณมีอุปกรณ์แค่นี้ก็ทำได้อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมตุลุขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ